ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะฮะ แล้วก็ เชื่อมต่อกล้องถอยนะครับของ Toyota Vios คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาดูนะครับตัวนี้จะเป็นจอ 10 นิ้วนะ
หมุนเป็นวงยังย้ำเรื่องที่เคยมีจริง ถ้ามองให้ด
โอีเคนะครับ
บางสิ่ง เราทิ้งมันไปง่ายได้
ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะ 0991944289 ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man.
ครับสวัสดีครับวันนี้รถ Toyota Vios นะครับ ก็เข้ามาทำการเปลี่ยนจอ Android นะครับ ก็จอเดิมลูกค้านะครับ เป็นจอเครื่องเล่นวิทยุธรรมดา เป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนจอ Android นะครับ เสียงออกปกตินะครับ นะครับ เสียงออกครบปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวทำการติดตั้งนะครับ ไปดูขั้นตอนวิธีการติดตั้งเลยครับสวัสดีครับ